ความรักดีๆที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกใจฟู จะเป็นความรักแบบไหน เขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีเอาทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาเช็ค energy พลังงานกันก่อนนะคะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงนะคะ ก็ไปฟังกันต่อนะ ถ้า energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่บางส่วนที่จะสื่อถึงคุณเท่านั้นนะ ไหนขอดูหน่อย energy พลังงานเป็นอะไรยังไงบ้างคะ5เหรียญนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบสิ อีกหนึ่งใบ โอเค คุณอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการที่กำลังเคลียร์ตัวเองค่ะ อาจจะบางคนอาจจะกำลังเคลียร์ตัวเองจากคนเก่าๆ จากความสัมพันธ์เก่าๆ จากปัญหาเก่าๆนะคะ กำลังเคลียร์อะไรที่มันไม่ใช่ออกไป นะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้า energy ตรงนะคะ ก็มาฟังกันต่อนะว่าความรักดีๆที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนี่ย เขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ จะมาในรูปแบบไหน ไหนขอให้พี่ไพ่นะคะ ช่วยแนะนำหรือว่า รบกวนให้พี่ไพ่เนี่ยช่วยบอกคำตอบหน่อยนะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เป็น คนในเครื่องแบบนะคะ รับราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำรวจทหารอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ คนคนนี้ ไหน คนคนนี้เนี่ยเขาก็เคยผ่านการ เสียใจมาก่อนเหมือนกันนะคะ เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะ toxic เหมือนกันนะคะ เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่มัน เขาเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน <laughs> กับความรักครั้งที่ผ่านมานะคะ เขารู้สึกถึงความไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ บางคนเนี่ย เคยแต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว ถึงขั้นมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะ ไหนดูซิเขาจะเข้ามาในรูปแบบไหน โอเค การเข้ามาของเขานะคะ เขาจะเข้ามาในรูปแบบของ การที่เหมือนแบบมีแม่สื่อแม่ชัก พ่อสื่อพ่อชักอะค่ะ มันจะต้องมีคนที่ เหมือนติดต่อให้เป็นคนกลางอะนะคะ energy เนี่ยจะเป็นพลังงานของ feminine energy นะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงนะคะ ที่จะเหมือนแบบคอยแบบว่าแนะนำให้รู้จัก ประมาณนี้นะคะ ซึ่งในรูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ย เขาเนี่ย จะชัดเจนเลยว่า พี่จีบนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะได้เล่าเรื่องราวของเขาให้คุณฟังว่าเขาเคยเจอความสัมพันธ์แบบไหนมา เคยเสียใจยังไงมา อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเล่าให้กันฟัง หมายถึงว่าเขาเล่าให้คุณฟัง คุณก็เหมือนแบบได้เล่าเรื่องของคุณให้เขาฟัง แล้วมันกลายเป็นว่าในความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างเข้าใจกัน ต่างคนต่างรู้สึกถึงมันมีอะไรที่มันเหมือนกัน มันมีอะไรที่มันน่าจะคุยกันได้ มันมีอะไรที่น่าจะ เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะว่าแล้วความสัมพันธ์หลังจากนั้นล่ะคะ สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ในความสัมพันธ์หลังจากนั้น เขาเป็นคนที่เพื่อนเยอะนะคะ มันอาจจะต้องมีเกี่ยวกับในเรื่องของการปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย การสังสรรค์ การแฮงเอาท์ อันเนี้ยสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ และอาจจะต้องมีเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะ กับคนเก่าๆ ถ้าเขาเคยมีลูกมีครอบครัวมาแล้ว เขาอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในตรงนี้ด้วย แต่ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณอยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นการที่คุณจะต้องมาช่วยแบกภาระอันนี้ไม่ใช่นะคะ เขาจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีคุยเก่งนะคะ นิดนึงคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะเจ้าชู้ ในบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่คิดมากหรือว่าเป็นกังวลนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้เกิดสถานการณ์จริงๆ คุณอาจจะกังวลไปเองหรือกังวลมากจนเกินไป อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ในความสัมพันธ์นี้ หลังจากที่คุณตัดสินใจเลือกที่จะไปต่อกับเขาอะนะคะ